ครับวันที่ 6 มกรานะครับ 2565 นะฮะตรอบอกว่ากล่องแลนไม่สามารถสื่อสารได้นะครับ เป็นเครื่องทดสอบเบรก TRO นะครับ ประเด็นที่ 1 เลยนะครับ ประเด็นที่ 1 เลยก็ เราก็เข้าไปตรงนี้พิมพ์คำสั่ง cmd ก็คือ command นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง arp -a นะครับ ดูว่า กล่องเนี่ยเบอร์ 192.168.1.145 เนี่ยมีไหมไม่มีนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้คือ 192.168.1.6 นะครับ เราก็ลอง ping ดูเลยนะครับเพื่อความชัวร์และแน่นอนนะครับ ping 192.168.1.145 ก็คือไม่เจอนะครับ มันหาไม่เจอนะครับ ก็ ถ้านะครับ ถ้าหนักกว่านั้นนะครับ ถ้าหนักกว่านั้น สมมุติว่าเรา เมื่อกี้ผมลงโปรแกรมชื่อ Hercules ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดู
13 นาที ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ก็ออกจากร้านไป นี่นะครับ มาดูมาเลือกทอง หลังจากนั้น5 โมงครึ่งตอนเย็น ก็เข้ามาในร้าน
นะครับ มีโปรแกรมชื่อ Hercules นะครับ เราก็กด run นะครับ ไปที่ UDP port นะครับ อันนี้เป็น 192.168.1.145 นะครับ พอร์ต 7795 กับ 2002 กด listen นะครับ A นะครับ กด send นะครับ ค่าไม่มา กด E นะครับ ค่าก็ไม่มาเหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าใช้งานไม่ได้นะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆถ้าค่ามันมาเราจะเห็นว่าค่ามันมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เมื่อกี้ให้ตรอเขาลองปิดเปิดกล่องดูนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูใหม่ นะครับ กด A นะครับเสียงมาแล้วนะครับ กด E นะครับ COSC มาแล้วครับ แต่ว่ามันกระตุกกระตุกอาจจะเป็นเพราะ Network นะครับ ก็ใช้งานได้แล้ว แล้วเดี๋ยวลองปิงดูอีกทีนึง เห็นแล้วนะครับ อันนี้คือเห็นแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ อันนี้คือเห็นแล้ว นะครับ ก็รอตรวจสอบเองดูได้นะ ARP -a นะครับ ค่ามาละนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ เสร็จครับ ขอบคุณครับ